อยากให้ลูกเดินได้ไวจนจับตาดูแทบไม่ทันละก็ รีบมาดูเทคนิคเด็ดๆ ฉบับแม่ลูกอ่อน ฝึกเจ้าตัวน้อยเดินกันค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้เจ้าตัวเล็กไม่ดื้อไม่ซน สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยค่ะ ทารกเริ่มฝึกเดินตอนไหน ถ้าลูกตั้งไข่ได้แล้ว ก็เตรียมตัวฝึกเดินได้เลยค่ะ เด็กแต่ละคนจะมีความไวไม่เท่ากัน บางคนสามารถฝึกเดินได้เลยในช่วง 9 เดือน หรืออาจจะช้ากว่านั้นช่วง 11-12 เดือนค่ะ ซึ่งคุณแม่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ
Okay.
แค่ฝึกลูกอย่างปลอดภัยและถูกวิธีตามนี้ ก็ช่วยให้กระตุ้นลูกเดินได้ไวมากขึ้นค่ะ เทคนิคที่ 1 เตรียมกล้ามเนื้อให้พร้อม การที่ทารกเดินเองได้นั้น คือการที่กล้ามเนื้อแข็งแรงค่ะ โดยเริ่มจากการฝึกลูกตั้งไข่ให้มั่นคง โดยการให้ลูกนั่งกับพื้นและวางของเล่นไปรอบๆ เพื่อให้ทารกเอื้อมตัวไปเก็บและกลับมานั่งที่เดิมค่ะ ซึ่งเป็นการฝึกช่วงหลังให้แข็งแรงต่อการทรงตัวนั่นเองค่ะ เทคนิคที่ 2 ฝึกทรงตัวบนตัก เมื่อลูกเริ่มนั่งได้มั่นคง ให้ลองจัดท่าลูกในท่ายืนบนตักของคุณพ่อคุณแม่ดูค่ะ เพื่อให้ลูกเริ่มเข้าใจการถ่ายน้ำหนักไปยังเท้า โดยจับตัวลูกไว้ตลอดนะคะ การฝึกบนตักจะทำให้ทารกรู้สึกปลอดภัย เพราะอยู่ใกล้พ่อแม่ ทำให้ลูกมั่นใจในการยืนมากขึ้น เมื่อลูกมีท่าทีมั่นใจในการยืนแล้ว ให้ลองจับลูกยืนบนพื้นปกติดูนะคะ เทคนิคที่ 3 ประคองลูกไปพร้อมๆกัน ทารกเริ่มลุกขึ้นด้วยตัวเอง ให้คุณแม่อยู่ด้วยด้านหลังแล้วคอยประคองมือทั้งสองข้างลูกไว้นะคะ หรือสามารถประคองจากข้างหน้าได้แล้วเดินไปพร้อมกัน ในระหว่างนี้ขอแรงคุณพ่ออีกคน ถือตุ๊กตาหลอกล่อให้ลูกมาหยิบค่ะ ในตอนนี้ลูกจะเริ่มเดินไปข้างหน้าด้วยตัวเอง ด้วยการปล่อยมือจากคุณแม่ข้างหนึ่ง เพื่อหยิบของ ทำให้ฝึกการเดินด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งการจับมือคุณแม่แล้วค่ะ เทคนิคที่ 4 เปลี่ยนสถานที่ฝึกเดิน เมื่อลูกเริ่มเดินได้อย่างแข็งแรงขึ้นแล้ว ลองพาลูกฝึกเดินในสถานที่อื่นดูค่ะ เช่น บนพื้นหญ้าสวนสาธารณะที่โล่งกว้าง การพาลูกออกมาข้างนอกจะเป็นการเพิ่มความอยากให้กับทารก อยากลองเดินสำรวจเอง และที่สำคัญการที่ลูกได้เหยียบพื้นที่ที่แตกต่างกันไป จะทำให้ลูกเรียนรู้การทรงตัวได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ ห้ามใช้รถฝึกเดิน อ้าว ใช้รถแล้วไม่ได้ช่วยให้ลูกเดินได้เองหรอ กุมารแพทย์ได้เคยชี้แจงมาค่ะ ว่าการใช้รถช่วยพยุงจะทำให้ทารกถ่ายน้ำหนักการเดินไปที่ปลายเท้า ซึ่งเป็นการเดินที่ผิดค่ะ จึงไม่ควรใช้สำหรับการฝึก อีกทั้งมีล้อทำให้ลูกลื่นไหลไปตามจุดต่างๆได้ไว และอาจเกิดอุบัติเหตุได้กับตัวลูกได้ง่ายด้วยค่ะ หลังจากที่ลูกใช้งานกล้ามเนื้อขาจากการฝึกเต็มที่แล้ว อย่าลืมกลับมานวดขาเบาๆให้ลูกด้วยนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อสำหรับการฝึกในวันต่อๆไป เตรียมร่างกายลูกให้พร้อมในทุกการฝึกนะคะ พัฒนาการของลูกพ่อแม่มีบทบาทมากที่สุด อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย